สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่2กรกฎาคม65นะครับ เป็นงวดประจำวันที่2ของเดือนกรกฎานะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์กรกฎาคม65นะครับใครที่ ยังไม่มีแนวทาง หวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่2นะครับ ติดตามได้เลยนะครับผม สำหรับงวดวันที่1หวยฮานอยนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ2นอยนะครับ12ไปเข้าล่าง VIP นะครับ40เข้าล่าง พิเศษนะครับ เข้า2นอยนะครับ สำหรับวันที่1นะครับของหวยฮานอยนะครับ กำลังปังนะครับช่วงนี้นะครับหวยฮานอยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ 4-5 งวดแล้วครับติดแล้วนะครับ งวดละ2นอยงวดละ1นอยนะครับ ส่วนมากตอนนี้นะครับ เข้างวดละ2นอยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับช่วงนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่2นะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับเป็นนอยละ2สูตรนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ93 39 97 79เด่น7วิ่ง9นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ66 16 61 23 32เด่น3วิ่ง6นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ26 62 09 90เด่น2วิ่ง9ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ